สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนกมีคำพื้นฐานประกอบภาพมาเสนอเด็กๆอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ เป็นพยัญชนะเป็นพยัญชนะตัวงอ งูค่ะ มาฟังเรื่องราวกันเลยนะคะ งองู งัวเงีย งาบ เงาะ ง่ายง่าย อีกสักหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูเลย งอ งู งัวเงีย งาบ เงาะ ง่ายง่าย มาละค่ะ ในวันนี้มีแค่สองคำเท่านั้นที่เด็กๆควรที่จะรู้จักนะคะ คำที่หนึ่ง งู งู คำที่สอง เงาะ เงาะ ง่ายไหมล่ะคะเด็กๆ มีแค่สองคำเท่านั้นเอง เด็กๆ กลับไปทบทวนทุกๆวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ